สวัสดีครับ เมื่อวานก็เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับผมประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที สิบเอ็ด กรกฎาคม อ่า เกิดเหตุเรือหางยาวคว่ำนะครับผม เรือหางยาวคว่ำล่มที่เกาะพีพีเลครับผม เกาะพีพีเลเพื่อนๆ พอดีเกิดลมกระโชกแรงมากๆนะครับผม เกิดลมกระโชกแรงมากๆ อ่า นักท่องเที่ยวชาวจีนลอยคอกับ อ่า กัปตันเรือนะครับผม โชคดีที่เรือบริษัทนารายนามารีนมา มาช่วยไว้ทันทุกคนครับผม อันนี้คือเป็นความโชคดีและก็เป็นความใจถึงของ อ่า เรือบริษัทนารา นารายนามารีนนะผมที่ว่าเข้ามาช่วยทั้งที่ว่าลมกระโชกอยู่ทุกคน นี่ครับผมก็โชคดีครับ โชคดีที่นักท่องเที่ยวทุกคนปลอดภัยครับผม อ่า ได้ใส่ชูชีพไว้นะผมนี่ก็คือเหตุการณ์กลางทะเลที่ไม่คาดหวังนะครับเพื่อนๆ คือในกรณีนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดลมกระโชกแรงกระทันหันนะผมคือลมมาไม่ได้ไม่ได้ตั้งตัวทุกคน เพราะจริงๆแล้วคือคนเรือหรือว่ากัปตันเขามีความชำนาญในประสบการณ์อยู่แล้วผม อย่าว่าแต่เรือเล็กเลยเพื่อนๆเรือใหญ่ยังคว่ำได้ครับผม เนี่ยผมก็ขอบคุณขอบคุณแทนนักท่องเที่ยวมากๆ แล้วก็ขอบคุณแทนคนเรือมากๆนะผมที่อ่าบริษัทนารายนามารีนได้เข้าช่วยเหลือไว้นะครับทุกคน นี่ครับผมโชคดีที่ปลอดภัยนะผม โอ้โหก็แบบเมื่อวานแบบฝนตกหนักมากๆ ลมแรงมากๆนะผมพื้นที่ภูเก็ตกระบี่ทุกคนโดนกันหนักมากๆนะผม อ่านี่ก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์นะทุกคนนะครับผมก็ที่ใครก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะผม
ไอ้ไอ้นับ
นี่ครับผมก็ชีวิตกลางทะเลครับทุกคน ก็คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะผม ก็ช่วงช่วงนี้ก็ช่วงช่วงนี้ก็งดนะครับผมงดอ่างดอ่าจากท่องเที่ยวอะไรก็เช็คดูลมดูอะไรก่อนนะผม ก็ขอบคุณขอบคุณคลิปจากบริษัทเรือนารายนามารีนนะผมอ่าขอบคุณที่ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวครับผมเนี่ยผมคือเออไม่อยากให้ใครเกิดไม่ไม่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะแต่ว่าสู้ๆครับผมสู้ๆทุกคนครับสู้ๆครับผม